ยกให้หมู่เจ้าเต็มที่เด้อ
ครับ สาธุ
เข้าใจบ่
เข้าใจครับ
อาเพิ่นบอกว่าสี่หกสาม
ครับ
อาทีนี้ก็ได้นำเขามาให้พ่อได้นำได้เศร้าสะก่อนอาสำรองไปสะก่อนเด้ เอามือขาว สามผืนบักใหญ่ลูกเต่าเล่าลานที่ได้นำเขามาพัดมาเปลี่ยนให้เด้อ อามองอยู่มองเศร้าได้นำไปหอดบ้านหอดเงินว่าอยากได้
หันมาโดนแล้วบ่
อาเจ็บก้นเจ็บดากทีนี้ผู้พาเองก็เดินดนมาหอดมาถึงเด้อ อาก็ได้อยู่ไกลกันพอสมควร อาผู้ขาเองก็อยู่ทางฝั่งศรีสะเกษพุ่นล่ะจังได้มาหอดมาถึงเด้อได้ไปนิมิตความฝัน อาว่าอยากได้ของห้องนางอาลูกเต่าเล่าหลานเพิ่นก็ยังบ่ทันเข้าอกเข้าใจปานใด อาที่นี่เพิ่นผู้ขาเองก็ได้นำเข้ามาให้เด้อมื้อนี้ อาก็ได้มาหอดมาถึง
แม่นแม่นเดี๋ยวสิหูดอยู่เอาท่าน
อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีถ้าพร้อมทั้งเจ้าไร่เจ้านาหรือว่าเจ้าหัวเจ้าสวนพร้อมทั้งเจ้าห้วยเจ้าหนอง
ท่านเดี๋ยว หูดไปนำ
อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้ง อาผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีถ้าผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็คือจะได้เอามาให้เด้ อาว่าอยากได้มา อาเรื่องมาคุยคำลาจากบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้ง อาพวงมาลัยผู้ข้าเองก็ได้นำมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อมื้อนี้ อาถ้าหากว่ามีหยังสิตอบแทนผู้ข้า หรือว่ามีสิ่งใดสิตอบแทนลูกเต้าเหล่าหลานไปอีกจักงวด อาให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้ไปกินไปใส่ได้ไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัว อาก็ขอให้บอกผู้ขามาเบิ่งเด้มื้อนี้อาอย่าตัวอย่าต้มเด้ อาผู้ขาเองก็อยู่ในศีลกินได้ทำพอสมควรน่าว่าอยากได้ก็ได้นำมาให้เด้มาฮอดมาถึง อาผู้ขาเองก็มาพร้อมถึง อาลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมถึงภรรยาสามีของผู้ขา อาที่นี่ผู้ขาเองมามื้อนี้ก็คือให้นำไปปกปักรักษา อาผู้ขาเองเฮ็ดหยังลงไปก็ขอให้เจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีนำไปบันดลบันดาลนำไปซอยเหลือผู้ขาเด้อ อามีหยังดีๆก็ให้เขามาบอกผู้ขาเบิ่งมื้อนี้ อาสิได้ขอพัดขอเปลี่ยนให้เด้ อาถ้าหากว่าสิ่งใดที่ลูกเต้าเล่าหลานอาที่มามื้อนี้ได้เฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีอาคือขอโทษขออภัย อาขออโหสิให้แก่ผู้ขาเด้อมื้อนี้เจ้าพ่อก็ดีหรือว่าย่าแม่ก็ดี อาสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
หัวเจ้าสวนพร้อมถึง อาเจ้าห้วยเจ้าหนองพร้อมถึงเจ้าป่าเจ้าดง อาผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดี อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงเทวดาฟ้าดินอาบ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงคุณครูบาอาจารย์ก็ดี อาถ้าว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ขาเองมามื้อนี้ก็คือได้มาตามนิมิตความฝันเนาะ อาคือว่ามือสิออกผู้ขาเองก็ได้มาฮอดมาถึงนั่นล่ะมา รวมขึ้นสอกขึ้นศาลน้ำเพิ่น อ่าหลังจากเลขออกแล้วกับบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีว่าเจ็บก้นเจ็บดากนี่ผู้ขาเองก็ได้นำมาให้เด้อ อาจสิได้มาพัดมาเปลี่ยน อาลูกเต้าเล่าหลานก็ที่ได้ขอยับย้ายสายสวยออกก่อนเด้อ่าพ่อได้เฮ็ดหมองนางหมองเศร้าให้ อาถ้าหากว่ามันเป็นจริงงวดนี้ก็ขอให้บอกผู้ขามาเบิ่งสามโตบนน่ะนะอ่าสองโตล่าง
สาธุสาธุนะครับสาธุ
อาที่นี่ผู้ขาเองกับมามือนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายแนวใด อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทุละเทิง อาลูกเต้าเล่าหลาน
ไลฟ์สดนะครับบรรยากาศสดๆนะครับที่
อาที่มานั่งรอกันอยู่กันหลายหน้าหลายตากันพอสมควร
ศาลตาเซศาลยามีศาลตาจันหลักกิโลให้โชคนะครับสด
อาถ้าหากว่าสิ่งใดที่มีอันใดดีผ้าขาวหนึ่งว่าคนได้นำมาให้พร้อมทั้งสามผืน อาพร้อมทั้งคำหมากคำโพบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งพวงมาลัย อาผู้ขาเองก็ได้ดันด้นมาฮอดมาถึงนี่ก็มาแต่เช้าก็ได้เข้ายังบ่ทันได้กินพอค่ำอยู่อีพอ อาที่นี่ก็ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา อาตัวลีตนผู้ขาก็ขอให้ผู้ขาได้หูแจ้งเป็นจริง ครับก็จงขอนิมนต์ในท่านลงมาจับหัวยังก็มาไม่แก่ทนุจิตของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี่จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ในท่านลงมาจับหัวยังเข้ามาไม่แก่ทนุจิตของท่านครูบาอาจารย์ก็ดีอันนี้ได้นำเข้ามาเป็นขันห้าขันแปดนะดอกไม้ธูปเทียนเข้ามากราบคารวะแจนกันก็ดีนะพอจะมีหูเจ้าตาทิพย์ก็ดี ข้าพระวัตสิอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี อาบวาสิอยู่ทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออกหัวนอนปลายตีน อาขออัญเชิญ อาให้เข้ามาเด้ให้เข้ามาได้รับหูรับทราบร่วมกัน อา ขอ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
นะ อาสา สาธุสา
สาธุสาธ
เออบัดนีุ้
สาธุเด้อตาเซเด้อยายมีตาจันเด้อ
เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้
ขอให้รวยทุกคนนะครับขอให้รวยๆทุกคนเด้อ
พอเนี่ยนะสิเอาตัวนี้ห้องขึ้น อ่า
ฟังเด้อ
อ่า อาสาธุลูกเต่าเราลานก็ได้นำมาให้เด้อบัดนี้สิมา อ่าห้องมานั่ง ให้ได้นั่งบ่สิบ่ได้เจ็บก้นเจ็บดากคืบนำไปนิมิตความฝันของผู้ข้า อาถึงบ่มีปานใดผู้ข้าเองก็ได้พาลูกพาหลานมาฮอดมาถึง อาก็ขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง อาให้จัดให้แต่งหมองอยู่หมองเศร้าให้สะก่อนอีพอ อาจะท่านไปเว้ามันทอเลขเบอร์ก็ดีอาให้เฮ็ดให้มันแล้วสะก่อน อาเฮ็ดจังไดก็ให้มันแล้วไปเป็นอย่างๆอ่ะจังคอยให้ผู้ข้าก็สิเอาอยู่ อาเอาก่อนหมู่ไปเลยเด้อเจ้า ยาเลยมึง เอามามามาเอาออกเลย
อ่ะขึ้นซอยกันอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งคุณก็ได้เจ้าขึ้นมา
เอาเออ เออให้เพิ่นก่อนยังคอย
อ่ะ
เอาเดี๋ยว ทางรอบ
จะบอกอาจารย์ย่า
เด้มัน
นะ
บ่ได้เอา
อ่ายายมีเลื่อนหุ่น
ก็เลยมีพา
เออเอา
ซ้ำละเหาะเลยประเทศนี้ซ้ำละเหาะขึ้นเลย
โลกเลยเนาะ นะครับ ก็ฝันว่าไม่มีอะไรรองนะ เอฟ ซี นะครับ
อ่า
เออบัดนี้นะ
เอ อน่า
โอ้ยถือใจหลาย
โอ้เป็น
ถูกใจหลายประเทศนี้
บาดนี้ เออมีแห้ง
เพิ่นคงจะให้แล้วสามตัวน้องโมนีเนาะ
อ๋อถูกใจหลายพี่น้องถูกใจหลาย
แห้งเจ็บขาดอกบัดนี้
เออเพิ่นดีใจแล้ว
อ่
นะครับ
สาธุสาธุเด้อ
จบที่หลักกิโลนะครับ เอฟ ซี นะครับต่องวดเลยงวดนี้นะ
เอาตรงๆเด้ออาจารย์ยาเด้องวดนี่ งวดวันที่สามสิบเอ็ดนี่
นะ
ฮะ ตรงบ่ตรงครับ
เราเนี่ย
ลงแล้วบอก
บอกเราเด้อเนี่ยของจานแมวมาให้เด้ อ่าในเล็กในน้อยก็เอาไปสักวันให้ยังไงลูกเต้าเล่าหลานเงินทองกับบ่มี
อืม อืม
อืม
เอาสัก
ซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ซื้อบ่ได้น้ำเพิ่น
ณตะปังเลย
ให้อยู่แต่ว่าผู้ขาเองก็บ่ซื้อ บ่เล่นเนาะ แต่ใส่
อืม
นุ่งแต่กางเกงขาสั้นพื้นเคยนุ่งไปนุ่งมานั่นล่ะ
ครับ
ก็พาเข้ามาผาดบามา
อืม
มาว่าถิ่นมันนี่มานั่งคุกเข่าว่าสิยกมือกราบเพิ่น
ครับ
เพิ่นบัดเฮ็ดไฟออกจากตาเพิ่นนั่น
ห่วยไฟ
เป็นเหล้าออกมาใส่เลย
ไฟออกจากดวงตาเลย
ผมก็เลยถอยถอยมานี่ ว่าเจียบอย่าของหงายหลังนี่มันมาข่วจับนี่ได้
อืม
บัดนี้เพิ่นว่าสิหนีไปไสเข้ามานี้
ครับ
เข้ามาเบิ่งนี่มาลูบเบิ่งข้างเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
เออผมบ่ลูกในความฝันว่าดอกคนชิงลูกเนาะ
อืม
เพิ่นว่าแม่นเพิ่นนี่ล่ะข่วจับแขน
ครับ
เออเอามือมาลูบข้างเพิ่น
อืม
เออบัดนี้ก็เอามาลูบตัวนั้นลูกคนนี้แล้วเพิ่นว่าเบิ่งเอาเนี่ยเห็นบ่
ครับ
ครับ
ก็ว่าเจ้าของก็มาเบิ่งนะ ไปเบิ่งมาก็เห็นลูกคนนี้ ก็เบิ่งเอาให้ดี ก็เห็นเลยนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้ไปลูกเพิ่นนั่นก็เห็น บัดนี้ได้ว่าไม่เลขล่างนั่น คือเนี่ยแม่นี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฮู้เลย เพิ่นปล่อยให้สองคนนี่ให้
อ๋อ
ล่างเพิ่นน่ะ แต่บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิให้หมู่เจ้าอีกจังงวดผมก็ฮู้เด้เพิ่นบอกผมเหมือน
อืม
ในคำขวัญน่ะ
วันไหนจังหวัด
ว่าได้นั่งคุยกันหมดได้ได้สู่ฮอดยาหมดปันหมู่เฮาเว้ากัน
โอ
ครับ
้
กันเว้าไว้หลายก็คือเพิ่นสิผู้เพิ่นบ่ได้ฝันเพิ่นก็สิวันแม่นบ่ก็สิว่าอีกแล้ว บัดนี้ก็ซั่นสิว่า ผู้ใดเพิ่นมาโทษตัวนี้ผมบ่ได้เว้าไผบ่ได้ใส่ร้ายไผเด้
ครับ
เออหาบางอาจารย์มันก็สิว่าเอ้ยเฮ็ดหิ้งเฮ็ดหอเฮ็ดตองเฮ็ดศาลให้เพิ่นบ่ได้ขึ้นอยู่เด้อ ขึ้นครับเป็นหยังสิบ่ขึ้นแต่ว่าเว้าเรื่องขึ้นยากนี่คือมี ยายผู้หญิงนี่ขึ้นยากกว่าหมู่อีหลี อ่าในมือความฝันนั่นเราได้ลงไปนั่งที่พุ่น จนผมได้เอาไม้ไฟยาวคานี่ไปให้เด้าจับก็ดึงเราขึ้นมาก็แสดงว่าเราขึ้นแล้ว
อ๋อ
ครับ
เออที่นี่ผู้ใดสิว่าไปอยู่เงาไม้เงาไหลพ้นในพ้นหน้ามองใดบ่แม่นครับ มาอยู่แล้วขึ้นอยู่ อ่าภูมิใจ อ่าเพิ่นก็บอกว่าสิให้เพิ่นอีกจักงวดผมถามน่ะในคำขวัญเนาะ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าเออ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรคาวิโนโตสัพพสังฆภวะจิต
มื้อนี้อาจารย์ยาประกบเลยมื้อนี้รับรองว่าขังเถอะรับรองว่า
เวนะ
ออกตรงๆแท้เลข
โท
สามโต้ถ้าได้อาจารย์ยาประกบเหรอ
อาจารวังภวะวิวัฒนาสีลิสนิจังวุฒา
อาจารย์ยาไม่ไปไหนเลยเนี่ยอาจารย์ยา
อืม
ปจายโนจัตตารโอธัมมวัฏ
ถ้าอาจารย์ได้ยาได้ประกบแล้วก็ไม่ธรรมดาแล้ว
โยวันโน พระลัง
อาจารย์ยายังเข้าอยู่เด้อสองหกโอ้หก
สาธุสาธุ
สองเก้า
สาธุ
เป็นเป็นสองเก้านะ
สาธุสาธุ
นะ คือพอเพิ่น ลูกเต่าเราหลานได้นำมาให้เด้อย่าพ่อก็ดี
อาจารย์ยานั่งบนเลขจำนวนเลขนะครับ ข้างล่างคน
นั่น
บ่แม่นเลขโน่นไหนโอ้ยอะไรจริงๆเบอร์สิบ
โอ้ นี่บ่
เจ็ดศูนย์เดี๋ยวเนาะ
อืมเดี๋ยวสิสืบ
บ่
วิรสัน
บ่ดิ้นแห้งดอก
อยากแล้ว
ย่านเราเจ็บขา
การถอยเลยเด้อันตรายเด้
สาธุสาธุ ครับก็บ่เป็นหยังอีพ่อ อาผู้ขาเองมามื้อนี้ก็คือบ่ได้รีบร้อนแนวใดอ่าบ่ได้มาข่มเหงเต็งหลายแนวใดเด้ออ่าให้ผู้ขาทำพิธีซะก่อน อาถ้าหากว่าสิตอบแทนผู้ขาผู้ขาก็ขอนำไว้หลายๆซะก่อนอีพ่อ สา
น้ำเย็นไหมนะ
น้ำเย็น
อาจงขอนิมนต์ให้ท่านลงมาจับหัวยังเข้ามาแม่แก่ทองนุสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดีอาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาใหญ่ก็ดีพร้อมทั้งหลวงปู่ก็ดี
บ่แล้ว ว่าแล้วบ่แล้วกันบ่ลงบ่แล้ว
อาถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ขาเอง
ก็จะมาบอกซื่อ
อาเฮ็ดหยังลงไปก็ขอให้ผู้ขาได้ฮู้แจ้งเป็นจริง
บอกบ่แล้วติ
อาจงขอนิมนต์ให้ท่านนำเข้ามานะสู่ในดวงจิตหรือดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ อาจงขอนิมนต์ท่าน เอ เยเยเสยะยะอิตังสังตังเอโอ้ย เอเอ เฮ โอ้ยโอ้ย
การถอยถอยนิดนึงการ การยา
อาบ่ว่าผู้ข้าเองไปไสมาไสก็คือบ่ได้ไปรบไปกวนบ่ได้ไปข่มเหงเต็งหลาย อาขอนำหลายๆเบิ่งอีพอ อาผู้ข้าเองก็มา อาพร้อมเทิงครอบครัวเด้มาพร้อมเทิงลูกเต้าเหล่าหลานอาบ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงภรรยาสามีของผู้ข้าก็ดันดนมาฮอดมาถึงอีพอ อาแม่นบ่มีปานใดก็ดันมา อาเพราะว่าต้องการอยากได้ของห้องนั่งห้องเช่าก็ได้นำมาให้ อาถ้าว่าถึงว่าบ่โก้บ่งามก็ขอไว้สักก่อนอีพอ อาเพราะว่ามันมาด้วยความจำเป็นอาบ่ว่าสิเป็นทางด้านทรัพย์สินเงินทองผู้ข้าเองก็ยังขาดขาดเขินๆอีพอ อาเว้ากันซะง่ายๆ อาบ่ว่าสิเป็นทางไปทางมาก็ค่าน้ำหมอกน้ำมันเขาก็หลายบาทหลายสตางค์ อาถ้าหากว่าผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็คือมาขอนำหลายๆมื้ออีพอ อาขอความช่วยเหลือให้ผู้ข้าเบิ่งอาให้ลูกให้หลานเพิ่นได้ไปกินไปใส่เด้อาอย่าตัวอย่าต้มให้เพิ่นเสียเงินเสียทอง อาตัวใดมันสิออกก็จังบอกเพิ่นเด้อมื้อนี้อาตัวใดมันบ่ออกอย่ามาตัวมาต้มให้เพิ่นเสียเงินเสียทองบ่เอา อาผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็เว้ากันซะง่ายๆอีพอเว้ากันแบบเปิดๆอาก็บ่ได้คือเพิ่น อาบ่ได้คือบรรดาอาจารย์ทั้งหลายอาผู้ข้าเองก็มาแบบ โอ้ทุกๆยากๆหลายเติบอยู่อีพอ อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงเจ้าแม่ก็ดีถ้าถ้าหากว่า อาบ่ต้องเป็นบ่เป็นหยังอีพอ อาเอาน้ำใจมาว่ากันซะกับผู้ข้า อาลีตนหลายก็ซอยเหลือผู้ข้าเบิ่ง อาครอบครัวของผู้ข้าก็ยังขาดขาดเขินๆอยู่ อาเว้ากันซะง่ายๆอีพอถ้าหากว่าสิซอยเหลือผู้ข้าได้จักงวดเนาะอีพอ อาก็ขอให้บอกผู้ข้ามาเบิ่ง โอ้ยบ่ต้องฮ้องนำผู้ข้าดอกอีพอ อาถึงบ่มีผู้ข้าเองก็ดันด้นหาอยู่หากินเนาะบ่ได้ไปลักเล็กขโมยน้อยผู้ใด ถ้าถ้าหากว่าบุญญาบารมีของผู้ข้า อาได้มาจุนเจือกันหรือว่ามา อาศบกันค้ำกันก็ให้ซอยเหลือของผู้ข้าให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเอาน้ำมา อาดีตนแห้งเนี่ยเดี๋ยวนี้เอามา
หิวน้ำหิวน้ำ
อืมอืมก็สร้างเขาบ่เป็นหยัง อาหาบางคนก็ บรรดาครูบาอาจารย์เนาะ อาบ่ว่าแต่สิซอยแต่ลูกประคำเราลูกทอหัวนี่ อาเสียเขาในก็มีอามาแบบความบ่เคารพนับถือ อาหายแต่งโตกว่าจะไปขึ้น สอบขึ้นศาลเพิ่นเพิ่นวางซั่น ผู้ขาเองนี่จานแมวก็เคยได้ยินว่าเออไปอยู่เงาไม้เงาไหลอยู่หม่องใดอีพ่อ อาถ้าหากว่ามาบ่ได้หรือว่าบ่มีค่ารถค่าเรือมาคือเขาว่าผู้ขาสินำไปเอา อาถ้าหากว่ามันเป็นจริงบ่ อาที่ลูกเต้าเล่าหลานได้สร้างบ้านสร้างเฮือนเฮ็ดหิ่งเฮ็ดหอให้ อาพ่ออกพ่อใจบ่ อาขอให้บอกผู้ขามาเบิ่ง อืมอืม อาก็บ่เป็นหยังนะถ้าหากว่าปวดแข้งปวดขาแห้งเกินไป อาผู้ขาเองก็จะได้บอกลูกบอกหลานหาหวานหายามาให้กิน อาก็ให้สวงให้เศร้าเด้ อาบ่ว่าจะเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีอาถ้าหากว่าบุญญาบารมีของผู้ขายังมี อาก็ขอให้นำมาปกปักรักษา อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งในหิ่งในหอพร้อมทั้งลูกเต้าเหล่าหลาน อาบ่ว่าสิเป็นทั้งพวก อาบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยล่ะนักข่าวของเพิ่นทุกๆคนก็ให้นำไปซอยเหลือเพิ่นเด้ออีพ่อ อาเดินทางไปไสมาไสก็ให้นำปกปักรักษาเพิ่นเด้อาลูกเต้าเหล่าหลาน
สาธุสาธุเด้ อ
คนเจ้าของก็ให้นำปกปักรักษาดูแลเพิ่น อาบ่เป็นหยังเดี๋ยวผู้ข้าเองสิบอกเพิ่นเอาหวานเอายามาให้กิน
สาธุสาธุครับสาธุเด้อสาธุ
เอาเอาปากกา
ปากกา
กาปากกามาให้เพิ่นไว้
โอ้ยปากกากับกระดาษเร็วด่วนเร็วด่วนเลย
เอาปากกามา อ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิยกเดียวให้หมู่เจ้าไปเลย
ครับครับ
อ่างวดนี้เด้อ
เอาเดียวเดียวเลยงวดนี่บ่ต้องกลับ
อ่าเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดเอา
สาธุสาธุสาธุเด้อตาเซจิ
อ่าให้ไปพิจารณา อาจงขอนิมนต์ให้ท่านลงมาบริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง
สาธุสาธุสาธ
ครับลูกุศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบจงขอนิมนต์ท่าน
เขียนแล้วนะครับคุณผู้ชมเขียนแล้วนะครับ สี่สี่สี่หกสาม สี่สี่สี่หกสามสาธุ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 นะครับคุณผู้ชมช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุนะครับ สี่สี่สี่หกสามเดี๋ยวอะไรจะเปลี่ยนแปลงวะ
เอาไปซื้อได้เลยลูกๆเด้อ
บ้างเดี๋ยว
ไปซื้อเอาให้ได้ อาซื้อเอาให้ดีอาให้มีเงินมีทองอาได้ไปกินไปใส่ได้ไปจับจ่ายใส่สอยในครอบครัวเด้อ
สาธุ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 
ก็
สี่สี่สี่หกสามนะครับ ไลฟ์สด สี่ สี่ หกหก สาม สี่หกสามสี่หกสามนะครับ ไหลสี่หกสาม เหยียบไปให้อยู่เด้อปูเด้อเหยียบไปให้อยู่เด้อ อย่าให้มันโยกย้ายเหยียบไปให้อยู่เหยียบไปให้อยู่ตัวนี้
อ่าเพิ่นหลาน อ่าเริ่มมันเป็นการสับสนกันวุ่นวายไป อ่าที่นี่บอกว่าอ่าเพิ่นบอกว่าบ่ต้องไปสับสนวุ่นวายนำผู้ใดเด้อลูกเด้อ
ครับ
อ่าซื้อเอาให้ได้ อ่า
สี่ สี่ หก สามสี่หกสาม
สาม
สี่หกสามสี่หกสาม
ซื้อเอาให้ได้ได้ลูกซื้อเอา
ครับ
อ่าซื้อเอาเด้อ
ครับ
อ่าให้ได้เงินได้ทองมา
ครับ
อ่าซื้อปานซื้อปุ๋ยซื้อหวานซื้อยาใส่ข้าวใส่น้ำลูก อ่าให้ได้ไปกินไปใส่เด้อ
สาธุสาธุ
อ่าทีนี้งวดสิมา
ครับ
อ่าพอเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิขอสังฆทานนำเด้
อยากได้สังฆทานอยากได้สังฆทาน
อ่าคนละถังเด้อ
ครับ
อ่าคนละถัง อ่าที่นี่เพิ่นบอกว่าบ่ต้องไปถามดอกสิให้ลูกให้หลานได้จักงวดเพิ่นบอกว่าก่อนสิเข้าพรรษา
ครับ
ไปเนี่ยเพิ่นสิให้อีกสามงวดอยู่
สิให้อีกสามงวด
เด้อให้ตรงๆเด้อเพิ่นบอกวางซั่น
สาธุ
เด้อ
ครับ
อ่า
สิให้สามงวด
อืมเสียใจน้ำลูกน้ำหลานบ่ได้เงินได้ทอง
เสียใจแล้วเสียใจ
อาหาบางคนก็มานั่งเฝ้าจนวานเกียกดินเกียกดอนก็บ่ได้ว่าซั่นเด้
ครับ
เด้อ อ่าบ่เป็นอย่างนี้พอ อ่าถ้าหากว่าผู้บุญญาบารมีของผู้ข้ายังมีอยู่ อ่ายังเหี่ยแห้งแข็งขาอ่าผู้ข้าเองก็จะได้มาฮอดมาถึงคือเก่าอีพอน่าบ่เข้าใจเนาะ
ครับ
อ่าเพิ่นบอก
สาธุตา
สาธุสาธุ
ตายายเอ้ย ตรงเลยสี่หกสาม
สี่หกสาม สองตัวสี่สี่เนาะ
ตัวสี่สี่
ตัวสี่สี่
เอาไว้ไต่เด้อลูกเด้อซีซีนะ
ครับครับครับ
ไต่ทั้งไต่ทั้งล่าง อืม อืม อืม
ว้าย
อาจารย์ อาจารย์ นะครับอาจารย์